เพราะว่าท้องเรารับของจัดไม่ได้ เอาแค่นี้พอเนาะ กินเผ็ดมากไม่ค่อยได้ค่ะเพื่อน อันนิดเดียวพอ พอมันมีรสชาติ ของโปรดของแซ่บ แซ่บแล้วค่ะเพื่อน ใส่ลงไป อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะกลัวเค็มค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็มายำกันค่ะ รอกินรอกินเด้อพี่น้องเดี๋ยวพัฒนาหาเครื่องมือก่อน หาเครื่องมือก่อนนะคะ เตรียมใส่น้ำปลาร้าเลยล่ะ มันจะได้นัวๆ โอเค สวัสดีค่ะ ไปกินส้มกันพี่น้อง น้ำลายแตกแล้วพี่น้องจ้า ให้พัฒนาซิมก่อน ยังขาดนัวอยู่ ให้พัฒนาใส่น้ำปลาร้ามีพริกค่ะ ก็ เอามือยำนะคะ คั้นให้มันเข้ากัน คั้นให้น้ำมันออกเลย คั้นให้ พยายามดูแลสุขภาพเนาะ ลงคลิป ทีไรก็กินแต่ของเปรี้ยว ลงคลิปทีไรก็กินแต่ของรสจัดเนาะ กินประจำกินบ่อย เพราะคนชอบกินอย่างนี้อยู่แล้วค่ะเพื่อนชอบกินของรสจัด ใส่น้ำปลาร้านะคะเพื่อนน้ำปลาร้าสำเร็จรูปนะคะ กินเด้อพี่น้องเดี๋ยวพัฒนาหาเครื่องมือก่อน หาเครื่องมือก่อนนะคะ เตรียมกินอย่างนี้อยู่แล้วค่ะเพื่อนชอบกินของรสจัด ใส่น้ำปลาร้านะคะเพื่อนน้ำปลาร้าสำเร็จรูปนะคะ กินอย่างนี้อยู่แล้วค่ะเพื่อนชอบกินของรสจัด ใส่น้ำปลาร้านะคะเพื่อนน้ำปลาร้าสำเร็จรูปนะคะ น้ำลายแตกแล้วพี่น้องจ้า ให้พัฒนาซิมก่อน ยังขาดนัวอยู่ ให้พัฒนาใส่น้ำปลากินน้ำกันค่ะ ไปค่ะ แค่นี้ก็แซ่บแล้วค่ะเพื่อนไม่ต้องเผ็ดมาก ไปค่ะพี่น้องไปกินน้ำกัน ลาอีก ความเค็มยังไม่ถึง เดี๋ยวแซ่บต้องเพราะว่าท้องเรารับของจัดไม่ได้ เอาแค่นี้พอเนาะ กินเผ็ดมากไม่ค่อยได้ค่ะเพื่อน อันนิดเดียวพอ พอมันมีรสชาติกินเด้อพี่น้องเดี๋ยวพัฒนาหาเครื่องมือก่อน หาเครื่องมือก่อนนะคะ เตรียมกินเด้อพี่น้องเดี๋ยวพัฒนาหาเครื่องมือก่อน หาเครื่องมือก่อนนะคะ เตรียม เครื่องมือแล้วค่ะเนี่ยเครื่องมือพัฒนาเนาะ ยำเลยนะคะ อาจจะพัฒนาจะยำมะม่วงค่ะเพื่อนๆ เตรียมพร้อมแล้วค่ะ อันนี้ก็ใช้ ที่ขูดเอาไม่ได้สับค่ะเพื่อน ว่า ถ่ายคลิปลงกินแต่ของรสจัดเนาะกินบ่อยๆ <laughs> สังเกตไหมพัฒนาจะกินแต่ของเผ็ดส้มตำอะไรมั่งอะ ว่า ถ่ายคลิปลงกินแต่ของรสจัดเนาะกินบ่อยๆ <laughs> สังเกตไหมพัฒนาจะกินแต่ของเผ็ดส้มตำอะไรมั่งอะ เครื่องมือแล้วค่ะเนี่ยเครื่องมือพัฒนาเนาะ ยำเลยนะคะกินอย่างนี้อยู่แล้วค่ะเพื่อนชอบกินของรสจัด ใส่น้ำปลาร้านะคะเพื่อนน้ำปลาร้าสำเร็จรูปนะคะ เพราะว่าท้องเรารับของจัดไม่ได้เอาแค่นี้พอเนาะ กินเผ็ดมากไม่ค่อยได้กันเพื่อน อันนี้เดียวพอ พอมันมีรสชาติอย่างนี้อยู่แล้วค่ะเพื่อนชอบกินของรสจัด ใส่น้ำปลาร้านะคะเพื่อนน้ำปลาร้าสำเร็จรูปนะคะ เพราะว่าท้องเรารับของจัดไม่ได้เอาแค่นี้พอเนาะ กินเผ็ดมากไม่ค่อยได้กันเพื่อน อันนี้เดียวพอ พอมันมีรสชาติ เอามือยำนะคะ คั้นให้มันเข้ากัน คั้นให้น้ำมันออกเลย คั้นให้กินน้ำกันค่ะ ไปค่ะ แค่นี้ก็แซ่บแล้วค่ะเพื่อนไม่ต้องเผ็ดมาก ไปค่ะพี่น้องกินน้ำกันกินอย่างนี้อยู่แล้วค่ะเพื่อนชอบกินของรสจัด ใส่น้ำปลาร้านะคะเพื่อนน้ำปลาร้าสำเร็จรูปนะคะ มันเข้ากันค่ะเพื่อน ถ้าคั้นไม่เข้ามันจะไม่นัว เครื่องมันก็จะอยู่คนละทิศคนละทาง ยองต่อพี่น้อง หันผิดทางเนาะ กินเด้อพี่น้องเดี๋ยวพัฒนาหาเครื่องมือก่อน หาเครื่องมือก่อนเด้อค่ะ พยายามดูแลสุขภาพเนาะลงคลิป ทีไรก็กินแต่ของเปรี้ยวลงคลิปทีไรก็กินแต่ของรสจัดเนาะ กินประจำกินบ่อย เพราะคนชอบทานบะหมี่พริกค่ะ ก็ ยองต่อพี่น้อง หันผิดทางเนาะ เอามือยำนะคะ คั้นให้มันเข้ากัน คั้นให้น้ำมันออกเลย คั้นให้ ใส่ลงไป อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะกลัวเค็มค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็มายำกันค่ะ รอจิ้มรอ มาจ้ะพัฒนาจะยำมะม่วงค่ะเพื่อนๆ เตรียมพร้อมแล้วค่ะ อันนี้ก็ใช้ ที่ขูดเอาไม่ได้สับค่ะเพื่อน ของโปรดของแซ่บ แซ่บแล้วค่ะเพื่อน มีผงนัว แล้วก็มีพริกผง ช่วงนี้พัฒนาจะกินเผ็ดไม่ค่อยได้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะไปกินส้มกันพี่น้อง เครื่องมือแล้วค่ะเนี่ยเครื่องมือพัฒนาเนาะ ยำเลยนะคะ พยายามดูแลสุขภาพเนาะลงคลิป ทีไรก็กินแต่ของเปรี้ยวลงคลิปทีไรก็กินแต่ของรสจัดเนาะ กินประจำกินบ่อย เพราะคนชอบ มาจ้ะพัฒนาจะยำมะม่วงค่ะเพื่อนๆ เตรียมพร้อมแล้วค่ะ อันนี้ก็ใช้ ที่ขูดเอาไม่ได้สับค่ะเพื่อน กินน้ำกันค่ะ ไปค่ะ แค่นี้ก็แซ่บแล้วค่ะเพื่อนไม่ต้องเผ็ดมาก ไปค่ะพี่น้องกินน้ำกัน ลาอีก ความเค็มยังไม่ถึง อยากแซ่บต้อง ของโปรดของแซ่บ แซ่บแล้วค่ะเพื่อน น้ำลายแตกแล้วพี่น้องจ้า ให้พัฒนาซิมก่อน ยังขาดนัวอยู่ ให้พัฒนาใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาร้าเลยล่ะ มันจะได้นัวๆโอเค ใส่ลงไป อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะกลัวเค็มค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็มายำกันค่ะ รอจิ้มรส ใส่ลงไป อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะกลัวเค็มค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็มายำกันค่ะ รอจิ้มรสใส่น้ำปลาร้าเลยล่ะ มันจะได้นัวๆโอเค ขาดว่าได้อีหลีพี่น้องต้องได้กินค่ะเพื่อนๆแต่ไม่ได้กินทุกวันนะ ของโปรดของแซ่บ แซ่บแล้วค่ะเพื่อน กินอย่างนี้อยู่แล้วค่ะเพื่อนชอบกินของรสจัด ใส่น้ำปลาร้านะคะเพื่อนน้ำปลาร้าสำเร็จรูปนะคะ กินน้ำกันค่ะ ไปค่ะ แค่นี้ก็แซ่บแล้วค่ะเพื่อนไม่ต้องเผ็ดมาก ไปค่ะพี่น้องกินน้ำกัน ขาดว่าใดอีหลีพี่น้องต้องได้กินค่ะเพื่อนๆแต่ไม่ได้กินทุกวันนะ ยองต่อพี่น้อง หันผิดทางเนาะ ขาดว่าใดอีหลีพี่น้องต้องได้กินค่ะเพื่อนๆแต่ไม่ได้กินทุกวันนะ กินอย่างนี้อยู่แล้วค่ะเพื่อนชอบกินของรสจัด ใส่น้ำปลาร้านะคะเพื่อนน้ำปลาร้าสำเร็จรูปนะคะ ว่า ถ่ายคลิปลงกินแต่ของรสจัดเนาะกินบ่อยๆ <laughs> สังเกตไหมพัฒนาจะกินแต่ของเผ็ดส้มตำอะไรมั่งอ่ะ สวัสดีค่ะไปกินส้มกันพี่น้องลาอีก ความเค็มยังไม่ถึง เดี๋ยวแซ่บต้องกินด้วยพี่น้องเดี๋ยวพัฒนาหาเครื่องมือก่อน หาเครื่องมือก่อนนะคะ เตรียม เครื่องมือแล้วค่ะเนี่ยเครื่องมือพัฒนาเนาะ ยำเลยนะคะกินน้ำกันค่ะ ไปค่ะ แค่นี้ก็แซ่บแล้วค่ะเพื่อนไม่ต้องเผ็ดมาก ไปค่ะพี่น้องกินน้ำกัน มาจ้ะพัฒนาจะยำมะม่วงค่ะเพื่อนๆ เตรียมพร้อมแล้วค่ะ อันนี้ก็ใช้ ที่ขูดเอาไม่ได้สับค่ะเพื่อน นี่เข้ากัน